สวัสดีทุกท่านครับ บูวิลิตครับร้านพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับวันนี้ก็ มาเช้าหน่อยนะครับมาเช้าหน่อยก็ใครที่กดติดตามผมนะครับหรือว่า กดกระดิ่งไว้เนี่ยก็จะทราบถึงการแจ้งเตือนนะครับส่วนใครที่เพิ่งจะเข้ามาดูก็ รบกวนนะครับ กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในครั้งต่อๆไปนะครับผมเองก็จะมีพระเครื่องของหลวงปู่หมุนเนี่ย มาให้ดูหลายรุ่นหลายแบบนะครับหลายๆครั้งเนี่ยก็อาจจะหยิบรวมมาบ้างนะครับแล้วก็เป็นการหยิบแบบทีละองค์บ้างนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าฐานเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับของทางร้านผมนะครับที่มีอยู่ปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับหลายๆท่านที่กำลังมองหาพระเครื่องหรือว่าต้องการจะปล่อยพระเครื่องเอ๊ะรุ่นนี้เขาเล่นกันหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นรุ่นที่เขา นิยมหรือว่าเป็นรุ่นที่ทันหรือเปล่าก็สามารถที่จะส่งรูปมาตรวจสอบเช็คได้นะครับก็ถ้าต้องการจะขายเนี่ย คุณถ่ายรูปด้านหน้าด้านหลังชัดๆมาเลยนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็ แจ้งราคามาด้วยเลยนะครับเราจะได้ทราบว่า พระที่คุณต้องการจะปล่อยเนี่ยราคาเท่าไหร่ผมประเมินดูแล้วเนี่ยพอจะไปได้เราก็จะรีบติดต่อกลับส่วนท่านที่ส่งมาแล้วผมเปิดอ่านแต่ว่าไม่ได้มีการตอบกลับก็อาจจะเป็นพระที่ผมอาจจะยังไม่ถูกใจนะครับก็อาจจะเป็นโอกาสหน้านะครับก็ส่งมาเรื่อยๆได้นะครับ วันนี้ผมมีหลายองค์อยู่อย่างที่บอกว่า เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมมีอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเอาพระยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เรียกว่า เอาเรียกว่าตลอดกาลเลยแล้วกันนะผมว่านะคือนักสะสมเก่าใหม่เนี่ยคือเปิดมาในถาดเนี่ยยังไงก็ต้องมี1องค์นะครับเป็นอย่างน้อยนะพระผงดวงเศรษฐีนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยผมมีอยู่2องค์นะครับณตอนนี้เลยนะครับณช่วงเวลาที่ทำคลิปอยู่เนี่ยมีอยู่2องค์วันนี้เนี่ยให้ได้ชมกันนะครับพระที่เรียกว่าสวยๆเนี่ยแบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะครับองค์จริงนี่เนื้อออก เทานะครับเข้มเทาคมชัดนะครับนี่ คมชัดมากๆครับองค์นี้ต้องบอกเลยว่า เนื้อเนี่ย สีเทานะครับแล้วก็ความคม ต้องบอกว่าเรียบร้อยดีมากๆนะครับดูนะครับบริเวณใบหน้านะครับบริเวณ ตัวหนังสือนะครับหรือว่าขอบข้างต้องบอกว่าพา20 ปีเก็บมาได้ขนาดนี้ต้องบอกว่าแม่เก็บได้ดีจริงๆนะครับสมบูรณ์ดีมากๆนะครับโซนนี้เป็นโซนนิยมนะครับพระผงดวงเศรษฐีเนี่ยมีอยู่หลายโซนเนื้อด้วยกันนะครับมีขาวมีเหลืองมีเทามีเทาเข้มเทาอ่อนเทาอมเหลืองก็ต้องบอกว่า อยู่ที่แต่ละองค์นะเพราะว่าที่ส่วนใหญ่เราเจอมาเนี่ยต้องบอกว่า เจอหลายเนื้อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อที่ผมพูดมาแล้วเนี่ย เนื้อสีออกน้ำตาลเข้มก็เคยเจอเหมือนกันนะครับ นี่นะครับองค์นี้ต้องบอกว่านิยมเลยนะครับเนื้อเทานะครับที่เรียกกันว่าหน้าเทานะครับหลังขาวนะครับก็จะประมาณนี้ดูครับ ความคมความเรียบร้อยนะครับนี่ ผมอาจจะต้องบอกว่า ยากนะครับในช่วงปัจจุบันนะครับยากในระดับหนึ่งนะที่จะได้เจอพระคมๆสวยๆจัดๆจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า มีน้อยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมเองก็ ปัจจุบันนี้ด้วยก็แล้วกันปัจจุบันนี้อ๋อลืมไปนะครับเมื่อกี้บอกว่า2องค์นะครับตอนนี้เนี่ยมีอยู่3นะครับเมื่อวานเย็นเพิ่งจะได้มาใหม่อีก1องค์แต่ว่าเป็นพระที่เรียกว่าหย่อนๆสวยหน่อยน่ารักน่ารักดีนะครับแต่ราคานี้ต้องบอกว่าเบามากๆนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจอาจจะให้แอดไลน์มาแล้วก็มาดูในข้อความในไทม์ไลน์อะไรของผมนะครับที่ผมลงไว้อยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าบางทีพระเนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับใน1รุ่นเนี่ยผมอาจจะมี3องค์5องค์นะครับก็อาจจะหยิบไม่ได้ครบแต่ว่าพยายามจะนำเสนอในส่วนที่เรียกว่าเป็นพระที่สวยนะครับเพื่อนๆจะได้ดูกันได้ง่ายๆนะครับว่าพระที่เรียกว่าสมบูรณ์สวยๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย คมกริบเลยนะครับเรียบร้อยดีนะครับ ตัวหนังสืออะไรเรียบร้อยนะครับชัดหมดทุกตำแหน่งนะครับก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี้ยของลอกเลียนแบบก็มีออกมา เยอะพอสมควรเลยนะครับเราเองก็จะต้องระมัดระวังในการเช่าหาด้วยนะครับนี่ครับ คือถ้าพระเนี่ยเช่าหากันในสภาพที่เรียกว่าสวยๆนะครับ 30,000 50,000 80,000 อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าคุณไปได้มา300 500หรือว่า 1,500 เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าคุณดูเป็นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าเราดูได้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยแล้วเราเนี่ยได้ในราคาที่ไม่แพงนะครับก็เรียกว่า ซื้อในราคาที่เรียกว่าถูกเลยนะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นจังหวะนะครับที่ดีแล้วก็เจ้าของเขายินดีที่จะขายให้กับเราแต่ว่าถ้าเราไปเสี่ยงซื้อในราคาถูกแบบนั้นนะครับ500 300 1,000นะครับแต่ว่าพระเล่นเช่าหากันจริงๆเนี่ย 30,000 80,000 50,000 20,000 อย่างเงี้ยคือต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับแต่ถ้าคุณดูได้แล้วเนี่ยก็ถ้าเป็นพระแท้คุณเช่าในราคานั้นก็ถือว่า ยินดีด้วยนะครับแต่ว่าถ้าคุณเช่ามาแล้วไม่แท้ไอ้300หรือว่า 1,500 ที่คุณเช่าไปก็อาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมานะครับก็ต้องบอกว่าถ้าต้องการพระแท้สักหนึ่งองค์เนี่ยผมเองเนี่ยมีพระแท้นะครับที่เรียกว่า หลายๆรุ่นนะครับที่เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆท่านใดเนี่ยสนใจมองหาอยู่เนี่ยลองสอบถามกันมาได้นะครับหรือมาดูองค์จริงได้นะครับผมอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานชั้น3นะครับยังไงก่อนมาสามารถโทรนัดกันได้นะครับก็ต้องบอกว่ามีหลายรุ่นหลายแบบให้ได้เลือกชมนะครับและเช่าพระจากผมไปเนี่ยผมการันตีให้นะครับเป็นพระแท้นะครับตรวจสอบจากที่สากลนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสถาบันเรียกว่าเป็นที่ยอมรับเนี่ยถ้าตรวจสอบมาแล้วเนี่ยพบว่าไม่แท้เนี่ยผมยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับไม่มีการงอแงใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ เราเช่าหากันต้องบอกว่าเอาให้สบายใจนะครับแล้วก็ทางผมเองเนี่ยยินดีการันตีราคาไว้ให้ด้วยนะครับในกรณีที่แบบแม่อยากจะขายคืนแล้วขายได้เท่าไหร่อันนี้ก็ต้องบอกว่าผมมีการันตีไว้ให้ด้วยอยู่แล้วนะครับขึ้นว่าตามขึ้นลงก็ว่าตามลงนะครับทรงก็ว่าตามทรงนะครับวันนี้เนี่ย นอกจากจะให้ดูความสวยงามขององค์นี้แล้วเนี่ยอาจจะให้ดูเล็กๆน้อยๆนะต้องบอกว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับเนี่ยครับพระสวยๆเนี่ยต้องบอกว่า บริเวณ ด้านหน้าหรือว่า ความเรียบเนียนตึงคมชัดหลายๆจุดเนี่ยเราต้องหาเราต้องเจอเราต้องดูได้นะครับเนี่ยอย่างบริเวณใบหูสันคออะไรตรงนี้นะครับแล้วก็ริ้วจีวรเนี่ยนะครับ แล้วรูปทรงของพระผงดวงเศรษฐีเนี่ยจะต้องได้สัดส่วนนะครับก็จะต้องเป็นลักษณะรูปไข่แบบนี้นะถ้าเกิดว่าออกบานกว้างกว่านี้เนี่ยก็ต้องพิจารณาดูกันด้วยนะบางทีแต่ว่า พระที่เรียกว่าการถ่ายรูปเนี่ยบางคนอาจจะถ่ายไม่เหมือนกันนะครับบางทีถ้าเราดูจากรูปแล้วเนี่ยถ้าดูง่ายก็ดูง่ายไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าการถ่ายรูปเนี่ยเขาอาจจะถ่ายเฉือนถ่ายแบบอย่างเงี้ยหรือว่า แอบซ่อนๆเลนส์บางมุมอย่างเงี้ยก็จะทำให้เราพิจารณาได้ง่ายได้ยากนะครับต้องค่อยๆพิจารณาดูในหลายๆจุดนะครับส่วนที่เราเคยเห็นว่าคมต้องคมนะครับความคมชัดนะครับบริเวณรูปทรงใบหน้าหลวงปู่จานยันต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ทำได้ค่อนข้างที่เรียกว่าใกล้เคียงและดีมากนะครับเราเองก็จะต้องพิจารณาในหลายๆจุดนะครับแล้วก็รอบคอบนะครับนี่ดูครับความคมชัดคือเวลาเราศึกษาเนี่ยควรที่จะศึกษาจากพระที่เรียกว่ามีความคมชัดมีความสวยงามนะครับเราจะได้จดจำได้แม่นได้ง่ายกว่านะครับแต่ถ้าเราไปดูพระที่เรียกว่าอาจจะไม่สวยเนี่ยแล้วจุดตำหนิต่างๆรายละเอียดต่างๆเนี่ยหายไปหรือว่าสึกกร่อนออกไปเนี่ยก็จะทำให้เราพิจารณาได้ยากนะครับเนี่ยครับ ซ้ายขวานะครับแล้วก็บางองค์เนี่ยจะมีเม็ดมวลสารนะครับเนื้อหาเนื้อของผงเนี่ยถ้าเราได้ดูบ่อยๆเนี่ยเราก็จะจดจำได้แม่นกว่านะครับตัวหนังสือปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าแม่เขาทำได้เรียกว่าดีมากๆแล้วนะก็ต้องบอกว่าการพัฒนาของพระที่ลอกเลียนแบบเนี่ยมันก็พัฒนาได้มาก ไปตาม ยุคสมัยด้วยนะครับเราเองก็ต้องระมัดระวังนะครับคุณอยากได้พระแท้มาที่เราเลยครับยินดีเลยนะครับที่จะ ให้ได้ชมในทุกๆรุ่นนะครับที่ผมมีนะครับ แล้วก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าพระทุกองค์ออกจากร้านเราไปเรารับประกันให้นะครับรุ่นที่คุณมองหาอยู่รุ่นที่คุณต้องการอยู่ผมมีนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่เรียกว่านิยมสากลไปที่ไหนใครก็รู้จักนะครับวิธีการเช็คเนี่ยง่ายๆมากเลยนะครับก็ต้องบอกว่าคงจะเอาไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวจะมาลองหาวิธีว่าเเราจะเช็คพระสักหนึ่งองค์เนี่ยนอกจาก สถาบันการตรวจสอบแล้วเนี่ยเราไปเช็คยังไงได้บ้างนะครับก็เดี๋ยวผมจะคิดวิธีก่อนนะครับว่าเราจะเช็คพระเนี่ยเช็คยังไงนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เคยเข้ามาดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปของผมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาใหม่ก็มาลองติดตามดูกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ